สวัสดีค่ะ วันนี้เราขับรถจากเชียงใหม่นะคะ เพื่อเดินทางไปยังเป้าหมาย คือจังหวัดสุโขทัยค่ะ Lifestyle by Tatikul สวัสดีค่ะ เราจะพาท่านดูวิวข้างทางนะคะ ตั้งแต่จังหวัดเชียงใหม่ไปสู่จังหวัดลำปาง แล้วเข้าอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ อำเภอลองจังหวัดแพร่นะคะ และสิ้นสุดสำหรับคลิปนี้ที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยค่ะ ระหว่างทางต้นไม้เขียวชอุ่มสวยงามมากค่ะ และเดี๋ยวเราจะแวะจุดชมวิวนะคะ ที่ดอยแดงค่ะ อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยค่ะ สวยงามเช่นกันค่ะ เส้นทางเส้นนี้เราจะเห็นธรรมชาติที่สวยงามนะคะ ของเทือกเขาและต้นไม้ ที่ผ่านฤดูกาลของฤดูฝนมาแล้วนะคะ ต้นไม้เขียวชอุ่มมากค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ติดตามช่อง Tatikul Chaiwun Channel นะคะ เป้าหมายของการเดินทางมาที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยในครั้งนี้นะคะ เราต้องการที่จะมาลองชิมอาหารโบราณอาหารพื้นเมืองนะคะ ข้าวเปิ๊บของยายเครื่องนะคะ ซึ่งอยู่ในอำเภอศรีสัชนาลัยค่ะ อีกเป้าหมายหนึ่งในอำเภอศรีสัชนาลัยนะคะ เราจะแวะเยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยค่ะ หนึ่งในมรดกโลกด้วยนะคะ ท่านจะเห็นนะคะว่าถ้าเดี๋ยวเราผ่านท้องทุ่งท้องนานะคะ จะเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวค่ะ ข้าวบางที่ถ้ายังไม่ได้เก็บเกี่ยวก็จะมีสีเหลืองทองสวยงามมากค่ะ ศรีสัชนาลัยเป็นเมืองที่มีเสน่ห์มาก เป็นเมืองเล็กๆ แต่วิวทิวทัศน์และความเป็นธรรมชาตินั้น ถือว่าอยู่ในหลักล้านเลยค่ะ เราใช้เวลาเกือบประมาณ 40 นาทีนะคะ จากถนนเมนใหญ่ของศรีสัชนาลัยนะคะ เข้าสู่ถนนเล็กๆ เพื่อที่จะไปบ้านข้าวเปิ๊บยายเครื่องนะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ ค่ะ และแล้วเราก็ถึงร้านข้าวเปิ๊บยายเครื่องค่ะ ในร้านก็จะมีรายการอาหารอยู่ 3 รายการหลักนะคะ รายการแรกคือข้าวเปิ๊บยายเครื่อง ก๋วยเตี๋ยวแบ และหมี่พันค่ะ เราสั่งทั้ง 3 รายการมาทานเลยนะคะ เมื่อลองชิมแล้วก็บอกได้คำเดียวค่ะว่าอร่อยมากค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะที่จะมาทานข้าวเปิ๊บยายเครื่องและสั่ง3เมนูนี้ เสร็จจากทานอาหารข้าวเปิ๊บยายเครื่องนะคะ เราจะมาแวะจุดcheck-in239กิโลเมตรจากเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากข้าวเปิ๊บยายเครื่องค่ะ เป้าหมายต่อไปของเราคืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยค่ะหนึ่งใน
วัดโคกลือตาราม
มรดกโลกค่ะ
โคกลือ
เมื่อปีพุทธศักราช 2534 รัฐบาลไทยโดยกรมศิลปากรได้ตระหนักถึงความสำคัญของสุโขทัย จึงได้เสนอข้อมูลเกี่ยวกับสุโขทัยที่มีฐานะเป็นอดีตราชธานีของไทยเมื่อราว
ตั้งสิ ถ่าย มอง
700 กว่าปีมาแล้ว ต่อองค์การยูเนสโกซึ่งเป็นองค์การระหว่างประเทศว่าด้วยการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม
แต่ส่วนมากปกติมันเดินเข้าตรงในอยู่แล้วนะ
องค์การยูเนสโก ได้ให้ความเห็นชอบและประกาศเกียรติคุณยกย่องเมืองสุโขทัยและเมืองบริวาร
นี่ไงวัดโคกสิงคาราม
อันได้แก่
อยู่ตรงกำแพงเมืองเสลียงอ๋อ
ศรีสัชนาลัยและกำแพงเพชร ว่ามีโบราณสถานที่เป็นงานชิ้นสำคัญและโดดเด่นทางสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมสยามยุคแรก
อยู่จากทางเข้า เหมือนเลยเนาะ
อันเป็นจุดกำเนิดของการสร้างประเทศ
เข้ามา
สุโขทัยได้รับการยกย่อง ได้รับประกาศเป็นมรดกโลกอันดับที่ 574 เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2534 ค่ะ ดิสวยมากเลย
เข้าชมโบราณสถาน วัดทุ่งเศรษฐี
ตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามาในส่วนของกำแพงเมืองด้านในของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะคะ
สัชนาลัย และอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนั้นปัจจุบันนี้แล้ว
เดี๋ยวเราจะนั่งรถรางเที่ยวเยี่ยมชม
เข้าสู่ในยุคก็ 700กว่าปีผ่านมาแล้ว
เพราะมีพื้นที่บริเวณกว้างขวางมากนะคะ
เราก็เป็นของเก่านะแดง
แล้วก็จะมี
ถึง 70%
ไกด์คอยบรรยายว่า
และโบราณสถานศรีสัชนาลัยแล้วได้รับเกียรติจากองค์การ
ที่ไหนเป็นยังไงบ้างนะคะ
ของยูเนสโกกันนะแดง
เชิญชมร่วมกันเลยนะคะ
เราจึงได้รับเกียรติจากองค์การของยูเนสโก กันแล้ว
วิหารเหรอ
ยังเป็นในปี 2534 เราที่จดขึ้นทะเบียนและเป็นมรดกโลก แต่เราก็โชคดีได้สามอุทยานด้วยกัน ในปี 2534 กันแล้ว เราก็ได้ทุกอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย และแห่งหนึ่งนั้นก็คืออุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร สามอุทยานเลยที่ได้รับเกียรติจากองค์การยูเนสโก จดขึ้นทะเบียนและได้เป็นมรดกโลกกัน
เราเริ่มประมาณบ่ายสาม
และส่วนกำแพงทั้งสี่ด้านชั้นในของเราแล้ว เราได้พบโบราณใช้ศิลาแลงนั่นเอง สร้างโอบล้อมในเขตพระราชฐานและพระราชวังภายในวิสีด้าน
อันนี้เป็น
พระโบราณได้โอบล้อมในเขตพระราชฐานและพระราชวังภายในของเรานั้น
ล้อมเขตวังนี่กันเนาะ
จึงอยู่ในเนื้อที่ภายในก็คือ 571 ไร่ด้วยกัน เราจึงสำรวจพบว่าตารางภายในโบราณไปด้วยกัน 47 วัด เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ก็แล้วโบราณสถานศรีสัชนาลัยนั้น เราก็ได้ดูแลควบคุมอยู่ในเขต 4 ตำบล เราก็ได้ดูแลควบคุมไปถึงตำบลสารกิจ ตำบลหนองอ้อ ตำบลท่าไทยและตำบลศรีสัชนาลัย ปรากฏทั้ง 4 ตำบลกันแล้วถ้าเรารวมกันนั้น ไปกันบ้างกรุงเทพมหานครและอยุธยากันแล้ว ส่วนมากรู้จักที่นี่ในนามสวรรคโลก ไตรโลกนาถของอยุธยากันนั่นเองพระบรมไตรโลกนาถประกอบกองไปแล้ว ก็เลยเปลี่ยนแปลงจากเชิงชื่อมาเป็นสวรรคโลก แต่ค้นหาน้ำแท้จริงดั้งเดิมของเรากันไป เพราะดั้งเดิมแท้จริงแล้วนั้นเราใช้จังหวัดสวรรคโลกมาก่อน และปัจจุบันจึงได้มาใช้สุโขทัยสวรรคโลกเหลือแค่เปิดเท่านั้นในปัจจุบันนี้กัน เพราะปรากฏด้านหน้าที่จะถึงต่อไปนี้กันแล้ว เป็นด้านขวามือของท่านมีนามวัดเจดีย์7 แถว ซ้ายมือท่านกันแล้วมีนามวัดช้างล้อม วัดช้างล้อมเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยในปัจจุบันนี้
นี่ไง
เราพบโบราณนำช้างยืนออกล้อมตีไว้สี่ด้านเต็มตัว
จำได้ไหม
และต่างจังหวัดแท้จริงปรากฏนำโผล่เฉพาะขาหน้าไว้ครึ่งตัว
เหมือนกับวัดอะไร วัดเจ็ดยอด
เราจึงรู้จักในนามช้างรอบตีกันบ้าง ช้างทับตีกันบ้าง
เข้าไปสิ
และก็ช้างหมอบตีกันบ้าง แต่ปรากฏว่าช้างล้อมถ้านำช้างยืนเต็มตัว เราก็รู้จักในนามช้างล้อมตีกันและช้างทั้งสี่ทิศได้สี่มุมของเราแล้ว ปรากฏได้เป็นช้างทรงเครื่องขนาดใหญ่
ถ่ายให้หน่อย
เรารู้จักในนามช้างบริวารในตัว
ถ่ายวัดช้างล้อม
และด้านบนจะพบโบราณสร้างลานประทักษิณไว้ด้านบนของเรากัน และก็สร้างบันไดด้วยศิลาแลง ให้ท่านเดินไปหาลานประทักษิณด้านบนได้ และก็พร้อมให้ไปเดินเวียนขวา สร้างซุ้มจรนำที่ไว้อยู่ด้านบนของเรากัน ก็ได้สร้างพระพุทธรูปปางมารวิชัยนั่นเองตั้งประดิษฐานอบล้อมเต็มด้วยสี่ด้านจะดูประธานวัดช้างล้อมเป็นทรงราคาว่าทรงกลมก็คือทรงราคาคว่ำวัดช้างล้อมของเรานี่เองที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือมากแม้ท่านยังไม่เคยไปชมนั้นเขาจะท่านได้เดินเข้าไปขึ้นบันไดไปเวียนขวากลางเจดีย์ ให้แสงสว่างการทันทีไปภายในได้ ก็เลยประดับประดาลวดลายกันนั่นเอง และวัดนางพญาก็ได้เป็นวัดที่4กันนั่นเอง ถูกสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยอยุธยาตอนต้น และก็ถูกสร้างในศตวรรษที่11และพระกูนางพญาที่นิยมใช้แท้จริงกันแล้วไม่ใช่ของที่นี่ก็หรอกเนาะ เป็นของพิษณุโลกที่สร้างบูรณะโชคร้ายก็เลยขุดแตกกันนั่นเอง ที่นี่โชคดียังไม่แตกนะครับ วัดนางพญาก็สร้างเหมือนกับพระนครศรีอยุธยานั่นเอง คือวัดพระศรีสันเพชร ปรากฏวัดพระศรีสันเพชรเจดีย์มี3องค์ที่นี่มีองค์เดียว อายุอานามเพียง500กว่าปีเท่านั้น วัดช้างล้อม 17 แถวนั้นอายุ735ปีแล้วเนี่ยครับเป็นวัดที่สร้างเหมือนกับพระนครศรีอยุธยาวัดแสบของเรานั่นเองเนาะไม่ทราบจะลงชมไหม
อากาศดีดี
ค่ะ
เหมือนกับวัดพระศรีสันเพชรนั่นเอง ลงชมไหมครับ
ค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ
เลยครับ
วัดนางพญาเป็นวัดสุดท้ายนะคะที่เราจะเยี่ยมชม ในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะคะ คลิปนี้ท่านจะได้ชื่นชมธรรมชาตินะคะ ทานอาหารท้องถิ่น แล้วก็ ซึมซับประวัติศาสตร์ผ่านอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยค่ะ Lifestyle by Tatikul หากท่านชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ช่อง Tatikul Chaiwun Channel ค่ะ และพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ